สวัสดีครับผมมาชมอีกแล้วมาชมอีกแล้วนะครับผม ดูนู่นนะครับฟ้าจะมาแล้วนะครับฝนจะมาแล้ว แต่บ่าวต๋อย มาโคกหนองนาเหมือนเดิมครับผมพ่อแม่พี่น้อง1 เดือนนะครับผม1 เดือนนะครับต้นกล้วยนะครับผม สลอนเลยนะครับผมต้นกล้วยต้นกล้วยโอ้ย1 เดือนเนี่ยสวยงามมากเลยนะครับผมพ่อแม่พี่น้องต้นกล้วยเนี่ยโอ้ยนี่มันออก หมากออกผลแล้วนะครับผมวันนี้บ่าวต๋อยจะพามา ปลูกตะไคร้นะครับผมปลูกตะไคร้ไม่ใช่ ให้ฝนตกนะครับปลูกตะไคร้ฝนตกมายิ่งดีนะครับปลูกตะไคร้เนี่ย ก็ไม่ใช่ปลูกตะไคร้ขายของนะครับปลูกตะไคร้เนี่ยปลูกตะไคร้ อย่างดีนะครับผม เอาไว้เป็นกั้น ที่ดินนะครับพี่น้อง กั้นไม่ให้ดินทรุด
นี่ไงครับ
เห็นไหม โอ้ยลืม ตาไม่เห็น ตาหมื่นไม่เห็น ตรงนี้ต้องเอา นี่หน่อย ไม่ปลูกไปฝั่งนู้นบ้าง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาหน่อไม้มาใส่อยู่ข้างน้องมันข้างตรงนั้นได้อยู่แค่นั้นแหละ
นี่นะครับผมการปลูกตะไคร้ นี่ต้นกล้วยครับผมโอ้
กล้วยหอมทองค่ะอันนี้ที่พี่อะไรส่งมาให้นะ
หอมทองนะ พี่กิ๊กสตูดิโอนะครับผม
ที่พี่กิ๊กส่งมาให้นะคะ
ส่งมาให้ขอบคุณมากนะครับพี่กิ๊ก
แตกยอดเรียบร้อยค่ะสวยงาม
พี่ยูกินะครับผมส่งมาให้สวยแล้ว สวยสวย ส่งมาให้จากแคนาดานะครับผมจากเดนมาร์ก
อันนี้ฝีมือปลูกตะไคร้บ่าวต๋อยนะคะ
ชมพ่อแม่พี่น้องชม
ชมค่ะ ปลูกตะไคร้ใต้ต้นลิ้นจี่ค่ะ
ได้ต้นลิ้นจี่ลิ้นจี่ก็ลิ้นจี่จักรพรรดิ
ลิ้นจี่จักรพรรดิ สวยงามค่ะติดเรียบร้อย
ส่งมาจากเดนมาร์ก เหมือนกันนะครับลิ้นจี่ มาปลูกด้วยกันนะพี่น้องเด้อปลูกด้วยกัน
สวยงามมันบ่
เอาละทีนี้
สวยงามค่ะ สวยงามดูโคกหนองนาของบ่าวต๋อยกกอกนะคะ ตรงนี้จะทำนานะคะ รอรถไถมาไถให้นะคะ
ปีนี้จะทำนา
ทีแรกคิดว่าจะปลูกกล้วย พอดีว่างบน้อยค่ะเลยต้องทำนาไว้กินก่อน
ทำนาให้กินก่อน
ดูบรรยากาศรอบๆค่ะ อันนี้สวยงามแล้วค่ะ อันนี้ข้าวขึ้นเรียบร้อยค่ะ หวานเรียบร้อยค่ะ3 ไร่กว่าๆสวยงามค่ะ แต่มีไมโลกับกาแฟนะคะ ไปเฝ้าเรียบร้อย นอนเฝ้าเลยค่ะ
เฝ้าเลยไมโล อันนี้ต้นอะไรเนี่ย
ต้นลิ้นจี่เอ้ย ลำไยค่ะลำไย อันนี้จะเป็นลำไยค่ะ ลำไยอีโก้ ต่อไปจะมีปลานะคะ ตรงนี้มีปลาเรียบร้อยนะคะ มีปลา
ปลาธรรมชาติ
มีหอยมีปูเรียบร้อยค่ะ ต่อไปจะเป็นโคกหนองนาที่ในน้ำมีปลาในนามีข้าว มีทุกสิ่งทุกอย่างที่กินได้ อย่างละนิดอย่างละน้อย เขาเรียกว่าไร่อะไรนะ โคกหนองนา
โคกหนองนาโมเดล
โมเดล แต่เป็นไร่นาที่ส่วนผสมตามใจฉันปลูกทุกอย่าง
อย่างตามใจฉัน
<coughs> ปลูกทุกอย่างตามใจฉัน ปลูกทุกอย่างตามใจฉัน ฝั่งนี้นะคะตะไคร้1 เดือนติดเรียบร้อยค่ะ สวยงาม อันนี้ฝั่งนี้เรียบร้อย แล้วก็มาฝั่งนี้กำลังเริ่มมาปลูกใหม่ เพราะว่าไม่มีเวลาปลูกทุกอย่าง
เวลาไปขายของ
มีแต่ขายของฝั่งนี้ก็จะเป็นต้นข้าวนะคะ ปลูกต้นข้าว
ข้าวก็เอาข้าวมาจากฝั่งนู้นนะครับ
คิดว่า บ่าวต๋อยจะปลูกตะไคร้นี่จะได้ผลผลิตไหมเอ่ยจากกอใหญ่จะแตกหน่อสวยงาม
ต้องได้
สวยงามใช่ หนุ้ยมีปลาแล้วครับ มีปลาแล้ว
บ่อนบุบะบุบะเลย
เอาอันนี้ทิ้งทำไมล่ะเธอเอ้ยทิ้งทำไม เนี่ยสวยงามตามท้องเรื่องจากบ่าวต๋อยกกอก
ปลูกด้วยกันนะครับผม มาเที่ยวได้นะครับ พี่น้อง FC ทุกท่านถ้าใคร มา ก็แวะมาได้นะครับผม
ที่ไหนครับ
ฮะ
ที่ไหนครับ จะได้บอกสถานที่ให้ FC ทราบว่า
ยัง
จะมายังไงไปยังไงเส้นทางยังไงครับ
ยัง
อยู่หมู่บ้านอะไรตำบลอะไร จังหวัดอะไรครับ
เอานะครับ ผมปลูกไปก่อน ตอนนี้ยังไม่ขึ้นยังไม่กล้า <laughs>
ปลูกตะไคร้ใต้ต้นลำไย
ใหญ่ริมหนองน้ำนะครับพี่น้อง ริมสระปลา
ใช่ รากมันจะได้มีรากยึดหน้าดินไว้ เราไม่ต้องปลูกหญ้าแฝกเราปลูกตะไคร้เอาไว้กินไว้ใช้ไว้ขายในอนาคตข้างหน้า ไม่ต้องลงทุนอะไรมากมาย ใส่แค่ใจลงไปในการปลูก แม่นบอกครับ
ครับผม
นี่นะคะที่นา
เมื่อวานนี้ ไปปลูกกล้วย อยู่โคกหนองนาที่ใหม่ วันนี้มาปลูกตะไคร้ โคกหนองนาเหมือนกัน
แต่คนละที่
แต่คนละที่ เอาละพ่อแม่พี่น้องนะมาปลูกด้วยกันเด้อพี่น้องเด้อ ยึดหน้าดินไว้ครับผมไม่ให้
บรรยากาศตรงนี้ไม่มีภูเขาเหมือนบ้านกกอก แต่ที่ตรงนี้ก็สวยไม่แพ้กับกกอกเหมือนกันนะคะ สวยงามค่ะสวยงาม
สวยงามตามท้องเรื่อง
ทุ่งนา มองทะลุปูโป่ง มองไกลแสนไกล มีธรรมชาติรอบๆมีต้นกล้วยค่ะต้นกล้วยอันนี้น้ำว้าค่ะน้ำว้ามีต้นยูคา มีสระน้ำข้างบนมีเถียงนาน้อย แล้วก็มาจบตรงที่บ่าวต๋อย พอครับ8 นาทีแล้วนะครับ
นี่
ครับผม ครับ หน้าสดๆดิ
ครับผม ขอขอบคุณทุกท่านนะครับผมที่แวะมาชมบ่าวต๋อยกกอกนะครับเดี๋ยวจะลงคลิปเรื่อยๆนะครับโคกหนองนาโมเดลเรา ถ่ายทำเรื่อยๆนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามให้ด้วยเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อขอบคุณครับสวัสดีครับ